สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับอ่ะหลังจาก หายหน้าหายตาไปหลายมือครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เฮ็ดงานแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาได้ไปฝึกนกครับพี่น้องมันเลิกค่ำไหมครับ ช่วงเช้าก็นกกวักบ่ค่อยหาวก็เลยบ่ค่อย นกป่าเด้ครับบ่ค่อยหาวก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาครับนี่แหละครับแถวนี้แหละตะกี้นี่ช่วงมีเขา โอ้ขันใส่กันสนั่นพี่น้องเป็น10กว่าตัวครับพุ่นทางพุ่นก็มี นะครับหลังจากหัวหน้าแล้งนะครับนกมันลงไปถ้ำทางถ้ำซี่นะครับเนาะ บ้านใกล้ๆนี่แหละครับ มีแม่น้ำซี่ นะครับเป็นไอ้นกมันแถวนี้บ่ค่อยมีแล้วครับพี่น้องครับแต่กี้มีหอนนกสามกุกด้วยครับอยู่นี่ ตอนนี้นี่ บ่เห็นครับบ่ได้ยินเสียงนะครับ วันนี้ผมนำเจ้ามีนานะครับนกฝึกที่แบ่งจากไอเตดอนบมนะครับ มาฝึกครับพี่น้องครับ ก็ขันโยนไปแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็เลยว่าเสียวลงครับเพราะว่า สมมาพาควรแล้วเจ้าของก็สิ ได้ ไปเฮ็ดงานครับ นั่นแหละครับพี่น้องสาวกี้ดีอยู่นั่นแหละ สำหรับเจ้ามีนานี่เป็นอายุกง3 ปีเลยดิพี่น้องครับ2-3 ปีแล้วล่ะเพราะว่าอยู่นำไอเต้ได้เฉลยตัวหนึ่งครับ แต่เพิ่นฝึกใหม่ๆแล้วก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้ออกฝึกนกเพิ่นหลายครับช่วง ตัวนี้อายุกงก้อนเจ้าดอนบมก้อนเจ้า ล้อพุ่นละครับก้อนเจ้าดาวลุงพุ่นละนะครับนกตัวนี้ คันนกหาวๆนี่ก็คิดว่าสิได้เสลยอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เจ้ามีนา ควันนี่เจ้าบิ๊กซี่เจ้าริวใหญ่ นะครับ เจ้าล้อนะครับเคยมาใส่นะครับตะกี้ ช่วงที่มีใบหลายๆต้นประดู มันงาใส่ง่ายพี่น้อง แล้วก็ อยู่ต่ำน้ำบ่สูงปานใดครับ ครับผม เมื่ออยู่นำผมนี่ได้ฝึก2 เทื่อแล้วครับพี่น้องเทื่อแรกเอาไปฝึกอยู่ บ้านคอครับบ้านคอในติดเมืองสารคามติดเทศบาล เมื่อนั้น ก็บ่ได้เสเลยครับพี่น้อง ตอนมันมาแม่นยามเนาะครับเนาะหน้านี้นกบ่ค่อยเห่า มื้อนี้มาฝึก อีกนะครับแล้วก็ ฝึกเทื่อนี้แล้วก็สิค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง ฝึกจนว่านก คุ้นหน้าคุ้นตาเฮาพุ่นล่ะจนว่านั่นเพราะว่าเดือนพฤษภานี่ ก็สิได้เล่นเต็มสูบนะครับฝนลง ลงวานเขาก็สิได้เล่นเต็มสูบเลยล่ะนกหาวๆสำหรับเจ้ามีนานะครับเป็นนกฝึก ส่วนโตคู่กันนะครับที่ผมถ่ายคลิปลงก็คือเจ้าสองกุ๊กครับพี่น้องครับนกแอบ คือกันครับพี่น้องตัวนั้นแต่เป็นนกลูกผสมครับ พอมาเล่แม่เป็นป้านะครับ ตัวรุ่นพี่รุ่นน้อง เขาเจ้าบ่อยฟังว่าเพิ่นได้ไปต่อดินมันได้ครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยไปต่อเพิ่นว่า ตะกี้เพิ่นว่ามันบ่ขันทีพะนะครับ เพิ่นว่าบ่ขันทีปานใดว่าซั่นคารมก็บ่ค่อยทีว่าซั่นแต่ว่าบัดนี้มาอยู่นำผมครับพี่น้อง รั่วคือปืน A06 นี่ครับ ใส่พะเนียด ผมเลยว่า อาจสิ เอาไปฝึกกระโจมหรือจั่งใดก็จั่งว่ากันครับเพราะว่ามันเล่นพะเนียดบ่ได้หรอกครับพี่น้องมันถี่โพดนะครับถี่แฮงจนว่า นกป่าบ่กล้าเข้าครับแต่คันเล่นกระโจมเล่นดินนี่บ่แน่ครับ แต่เจ้าของเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ครับว่ามันคักปานนั้นนะเพราะว่า อยู่นำเพิ่นมันก็นกมันหลายนะครับมันขันทับกันมันก็บ่ค่อยไปเขาลมให้ฟังแต่ว่ามันอยู่นำผมนี่มันนกสองตัวนะครับมีตัวนี้มีเจ้าเมืองเก่ากับเจ้ามีนานี่แหละ นะครับมันก็ปล่อยเต็มที่แล้วครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็ยังหัวนะครับว่าบ่คิดว่ามันสิปานนั้นเพราะว่าหนึ่งแล้วมันเป็นลูกผสมนะครับพี่น้องเป็นลูกมาเล นะครับเพิ่นเพาะพอมันเนี่ยเพาะได้ลูกขายหลายตัวเด้ครับได้ต่อดินหมดนะครับ ส่วนมันนี่เพิ่นเคยเอาใส่พะเนียดสองเที่ยครับมันเสียงขันโยนมันเป็นเสียงป่าพี่น้อง แต่ว่ายามเหียกยามคู่ยามหยังมันทีเป็นลูกผสมครับ นั่นคือนกลูกผสมของแท้เลยนะครับฟังง่ายพร้อม ครับผม สำหรับเจ้าเมืองเก่านะครับสองกุกมีอ่างมี โอ้คารมหลายพี่น้องที่พอละครับ กระเรียนกระจมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่าก็ที่ฝึกพะเนียดให้เพิ่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไอเต้เพิ่นเอากลับไปเล่นกระโจมครับพี่น้องครับเพราะว่ากระโจมนี่ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับผมถนัดแต่พะเนียด นะครับเดี๋ยวจังไหนจังว่ากันอีกทีหนึง ครับผม มื้อนี้เป็นวันพฤหัสแล้วครับวัน ศุกร์มื้ออื่นยามแลงก็จะได้เมือบ้านละนะครับเราสิ ไปหาลองอยู่บ้านคือเก่าละครับ ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์ นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้ทำคลิปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ